สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ แม็ค Channel นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับ แนะนำเกี่ยวเรื่องแอปตัวหนึ่งนะครับ ปกติเอ่อคนดูเคยใช้แอปพลิเคชันที่เอ่อมันไม่ใช่แอปพลิเคชันหรอก มันเป็นเหมือนประมาณว่าตัวที่ใช้ voice เสียงอะ voice over ของ iOS ไหมครับ แต่ตอนนี้คือถ้าเป็น Android ใช่ไหมเขาก็จะใช้เอ่อ Google Assistant ใช่ไหมครับ แต่อันเนี้ยผมมีแอปหนึ่งที่จะเอา Google Assistant มาอยู่ในระบบของ iPhone iOS นะครับอ่าฮะได้แล้วนะครับผม ถามว่าทำไมต้องเอามาอยู่ในระบบเอ่อ iOS ด้วย ทั้งๆที่มันมี voice over เหมือนกันนะครับ เป็น voice เสียงเหมือนกัน คำตอบคือ Google Assistant เสถียรกว่า เวลาพูดเงี้ยออกเสียงไปอย่างสมมุติว่า สวัสดีครับกำลังจะไปทำงานนะครับ อ่า อีกเท่านี้เท่านี้ถึงครับ เอ่อ Google Assistant ระบบ Android จะชัดเจนและ เอ่อ เป๊ะเรื่อง เอ่อคำพูดตัวอักษรมากกว่านะครับ แต่ถ้าเป็นของ iOS เนี่ย ก็จะบางทีก็พูดผิดเอ่อสะกดคำออกมาผิดบ้างนะครับ ตอนนี้มีแอปตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Gboard อ่า Gboard ตัวเนี้ย เดี๋ยวผมจะไปแนะนำวิธีการทำผ่านระบบเอ่อของมือถือนะครับ ว่าต้องโหลดยังไงและทำยังไงบ้าง ไปชมกันครับผม
ก็อันดับแรกครับปลดล็อกนะครับ หน้าจอ iPhone เราเข้าไปที่นะครับ App Store นะฮะสักพักหนึ่งปุ๊บนี่ผมพิมพ์ไปแล้วนะครับ Gboard นะครับ นี่ตัวนี้เลยนะครับกดโหลดก่อนนะครับไปรอโหลดข้างนอกก่อนแป๊บหนึ่งนะครับอพอเสร็จปุ๊บแล้วเดี๋ยวเรากดเข้าเลยนะครับ พอกดเข้า Gboard แล้วนะครับ มันก็จะมีอธิบายต่างๆนะครับเดี๋ยวเราค่อยกดเริ่มการใช้งานเลยเสร็จปุ๊บนะครับ เปิดเข้าถึงอย่างเต็มรูปแบบนะครับ อันบนสุดนะครับ แล้วกดเริ่มต้นเลยนะก็ตอนนี้เสร็จปุ๊บเราเข้าไปที่แป้นพิมพ์นะครับ แล้วกดอนุญาตแบบเต็มนะครับ การเข้าถึงแบบเต็มนะครับ แล้วกดอนุญาตนะครับเสร็จปุ๊บเข้าไปที่ลองพิมพ์สักอันหนึ่งนะครับ กดเข้าไปที่ลูกโลกนะครับ ด้านล่างซ้ายนะครับของ iOS นะฮะของ iPhone เรานะครับยังไม่ขึ้นเดี๋ยวเราเข้าไปที่เอ่อตั้งค่าพิมพ์นะครับอ่าแล้วเข้าไปที่ Gboard นะครับ กดปิดเปิดใหม่อีกทีหนึ่งครับอ่าตอนนี้ลองเข้าไปใหม่อ่าตอนนี้จะมาแล้วครับ กดที่ Gboard นะครับอ่ามันก็จะให้เบื้องต้นนะครับ แล้วเสร็จปุ๊บสังเกตไหมครับ ด้านล่างจะเป็น voice เอ่อข้างบนเป็น voice assistant นะครับ ข้างล่างจะเป็นเอ่อของ iOS เรานะครับ ให้กดอันด้านบนนะครับ มันจะเข้าไปที่หน้านี้ ให้กดที่ไมโครโฟนลองพูดนะครับ สวัสดีครับผมทำอะไรอยู่ครับ อ่า อ่าเดี๋ยวลองอีกทีครับ สวัสดีครับผมทำอะไรอยู่ครับผม อ่านะครับ เรียบร้อย อีกทีครับ เมื่อวานทำอะไรอยู่ครับผม อ่า เรียบร้อยเห็นไหมครับ อ่า มันก็จะขึ้นเป๊ะมากเลยสังเกตไหมครับ อ่าตอนนี้เดี๋ยวเรากดส่งดูนะครับ อ่า เป็นไงครับ ก็เนี่ยครับ เรียบร้อยแล้วก็ประมาณนี้ ก็เป็นไงบ้างครับคนดูครับ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดหัวใจ กด Subscribe ด้วยนะครับ ก็ผมจะได้รู้ว่าคุณชอบคลิปผมนะครับ ผมจะได้ทำคลิปใหม่ๆมาให้ดูอีกเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ แม็ค Channel สวัสดีครับ